สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะโฆษกกองทัพภาคที่ 4 พลตรีปราโมทย์ พรหมอินทร์ เปิดเผยถึงกรณีตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีกำลังพลในสังกัดกองทัพภาคที่ 4 ประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสมในการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เหตุการณ์ดังกล่าวสืบเนื่องจากมีกำลังพลข้าราชการในสังกัดกองพันทหารช่างที่ 401 โพสต์ข้อความในกลุ่มไลน์กำลังพลสังกัดกองร้อยกองบังคับการกองพันทหารช่างที่ 401 ในข้อความมีความพยายามโน้มน้าวให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองหนึ่ง จากการกระทำดังกล่าวถือได้ว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อคำสั่งของผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเหนือตนที่ได้ออกนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติของกำลังพลสังกัดกองทัพบกทุกนายจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายการเลือกตั้งโดยเฉพาะการให้สิทธิและเสรีภาพแก่บุคคลในการลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้ที่ตนเห็นว่ามีความเหมาะสมรวมทั้งต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองอย่างเคร่งครัด ปัจจุบันกองทัพภาคที่ 4 ได้สั่งการให้หน่วยต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างเร่งด่วนเบื้องต้นเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่ากระทำเรื่องดังกล่าวจริงเนื่องจากเป็นความชอบส่วนตัวและต้องการโน้มน้าวให้กำลังพลในกองร้อยคล้อยตามซึ่งการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ผิดวินัยทหารอย่างร้ายแรง กองทัพภาคที่ 4 ได้สั่งลงทัณฑ์ทางวินัยด้วยการจำขังเป็นเวลา 30 วันงดบำเหน็จประจำปีและปรับย้ายออกจากตำแหน่งเดิมรวมทั้งหากพบว่ามีกำลังพลอื่นใดเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องจะพิจารณาลงทัณฑ์ทางวินัยขั้นสูงสุดเช่นกันต่อไป